เขี้ยวมันเห็นแม่เลยนะ เขี้ยวมันเห็นแม่เลยนะ นะมันได้ยินแล้วนะแวบเดียว มันได้ยินแวบเดียว โอ้โหนะนะ มาเป็นจรวดเลย มันหู้ดีจังเลย มันหู้ดีจริงๆ แม่บอกให้ข้าวมันเงียบเงียบมันไม่เงียบ แม่ให้ข้าวมันเสียงเบาๆมันก็ไม่เชื่อแม่นะข้าวอ่ะ ให้ข้าวก่อนให้ข้าวก่อน ให้ข้าวก่อน เอาอะไรกินล่ะข้าวเอาอะไรกินล่ะ โอ้ยไม่มีใครเอาอะไรมาให้เลยเนี่ยเลยลูกเลยไม่มีใครเอาอะไรมาให้นู่นเลย เอาอะไรใส่ล่ะ ลืมหยิบกล้องมาอีก อย่าลูกอย่ากัดกัน มีทุ่งด้วย นะ ได้ไหมถนัดไหม ไม่มีใครเอาอะไรมาให้กินเลยเลย ไม่มีใครอะไรมาให้ข้าวเลย ดีลูก กลางติดคอนะ ติดคออักนะ เขี้ยวนี่มันจริงๆเลย กินข้าวลูกกินข้าวลูก อยู่ข้างในเข้าไม่แย่งหรอก ไอ้ด่างนกก็ตายไปแล้ว มันก็คาบเข้าไปทิ้งนู่นหมดที่ใส่ข้าวดึงเข้าไปหมด ไปปะ นอนคอยกัน เด้อ นอนคอยกัน ไปไปไป มา นี่หิวป่ะ ไอ้ขี้ดื้อไอ้ขี้ดื้อหิวไหม ไปกินนู่นไปไปหาไอ้ดำไป ไป วิ่งนำหน้าไปหาไอ้ดำไป หาไอ้ดำกันดีกว่า หาไอ้ดำกันดีกว่าให้ดำมันกินด้วยไปลูกไป ไปให้ดำมันกินด้วยไป ไหนวะไอ้ดำอยู่ไหนวะ ไอ้ดำมันอยู่ไหนวะ ได้ข้าวมันกินตัวเดียวนี่แหละ รถมารถมา รถมา